แล้วพี่น้องเอ้ย เจ้านายกรมชลประทานปล่อยน้ำมาฆ่าประชาชนอีกแล้วพี่น้อง น้ำท่วมไร่ท่วมนา ชาวบ้านชาวซองอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านใดเมืองใดกะคันมีข้าราชการ เช้าซ้ำเย็นซ้ำจังซี่กะโอ้ยบ้านเมืองก็บ่พัฒนาล่ะพี่น้องเอ้ย ยามหน้าแล้งเนี่ยขี้ถี่บ่ปล่อยน้ำมาให้ประชาชนได้ใช้ได้สอย บัดยามนี่ บัดยามน้ำสิท่วมน่ะเขื่อนอ่างสิแตกแล้วปล่อยมาฆ่าประชาชนว่าอ่างสิแตกเขื่อนสิแตกอ่างสิแตกว่าซั่นเด้พี่น้องเอ้ย แล้วก็ปล่อยน้ำมาฆ่าประชาชนนะเฮ็ดให้ถนนหนทางพัง โอ้ยเป็นตาหน่ายหลายพี่น้องเอ้ย ข้าราชการเช้าซ้ำเย็นซ้ำ ความรู้หน่อยปัญญาหน่อยถอยลง ปล่อยแต่น้ำมาฆ่าประชาชนมาทำลายประชาชนน้ำท่วมไร่ท่วมนาปีกายเนี่ยข้าวปลาบ่ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย ปีนี้ก็สิเป็นคือเก่าแล้วพี่น้อง ปีนี้ก็สิเป็นคือเก่าล่ะ น้ำท่วมไร่ท่วมนาบ่ได้กินข้าวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ว่าจังหวัดใด เมืองใดของประเทศไทย คันมีข้าราชการ หัวบ่เป็นก้าว สิเอาแต่ผลประโยชน์ส่วนตนมากกว่าผลประโยชน์ของส่วนรวม บ่ออกมาเยี่ยมเยียนประชาชนมาดูแลประชาชนนั่งแต่อยู่ในห้องแอร์พุ่น อ้าขางาขาอา นั่นอยู่พุ่นนั่งในห้องแอร์เย็นสบายบ่มาดูแลประชาชนคนหลักหยา โอ้ทุกข์ยากลำบากแล้วพี่น้องเอ้ยเอาซะละพี่น้อง จมไปของสารตามภาษาผู้เฒ่า เห็นแล้วก็เศร้าซ้อย ข้าวปลาบ่ได้ขาย น้ำท่วมข้าวปลาบ่ได้กินลงทุนไปหลายหมื่นหลายแสนล่ะ ทั้งค่าไถค่า ขาดค่าปักค่าดำสารพัดโอ้พี่น้องเอาสำหรับพี่น้องโชคดีร่ำรวยสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณครับเจ้านาย